นี่แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แพทเขาปักให้
เอาพี่แพท
ขอบคุณพี่แพทเขาก่อนพี่แพทเขาปักให้
ขอบคุณพี่แพทด้วยนะครับที่ปักให้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มา
ฮาวอะ
มาแบบ
ฮามาก
มาประมูลน้องเกมสามห้านะครับตอนนี้
บอกว่าห้ามพูดประโมปอนปอโอ้โห
อ๊อฟ
จะปิวก็เพราะอย่างนี้แหละ ไปไปไปกระโดดตบสิบทีกระโดดตบสิบที หนึ่ง <laughs> รอรอเล่นรอเล่นโอเคครับพี่เกมสามร้อยห้าสิบนับหนึ่งนะครับ มีใครให้มากกว่าสามร้อยห้าสิบไหมทุกคน มีใครมากกว่าสามร้อยห้าสิบไหม
ถ้าไม่มีก็
ไม่มีก็จะนับแล้วนะมือใหม่ให้อภัยครับสามร้อยห้าสิบนับหนึ่งของพี่เกมนะครับ
นับ
เหมือนพี่มาจำหน่ายเองอะตอนนี้
อ่ะไม่เราเขาเขา feel ช่วยๆกันเนี่ยเราเป็นคู่หูดูโอ
อ๋อโอเค พี่ได้อะไรไหมเนี่ยช่วยได้ช่วยเหลือ
ได้ได้ความว่าน้ำใจกันจากน้องไง get feel ไหมอืม
โอเคขอบคุณมาก ได้น้ำใจนะทุกคน
เราคบกันนานไงพี่เรารู้ใจกันอยู่แล้วไง
โอเคโอเค โอ้โหพี่ให้บ่อยนะน้ำใจนะ
อืม
แซวเล่นนะทุกคนอ่ะสามร้อยห้าสิบ นับหนึ่งนะครับสามร้อยห้าสิบของพี่เกมนับสองนะครับ
นับสอง
มีใครมากกว่านี้ไหมครับไม่งั้นจะนับแล้วนะสามร้อยห้าสิบนับสามโอเค
นับสามเรียบร้อยอุ้ย
โอ้ยไม่ทันแล้วขอโทษผมนับไปแล้วพี่พี่ my name
ไม่ทันแล้ววะดิ ขอโทษนะครับ พี่ฟ้าพี่ฟ้าขอโทษนะครับ
พี่ my name ขอโทษนะ
ยินดีกับพี่เกมด้วยนะครับพี่เกมบอกไม่มีแล้ว
โอเค พี่เกมเกมแคปแล้วก็กดหนึ่งให้หน่อยถ้าแคปแล้วกดหนึ่งให้หน่อยแล้วก็
ฝากแคปด้วยนะครับ
add มาที่แอปบ้านเขียวนะครับอะเก็บ
อ่า
อ่ะพี่เลือกให้อีกตัวหนึ่ง พี่เลือกตัวแรงให้เดี๋ยวนี้
ตัวไหนที่พี่ชอบอ่ะพูดมาเลยแต่มีเสื้อวงตัวหนึ่งที่ปอยชอบมากนะ
พี่รู้แล้วว่าตัวไหน
อ่ะลองเดามาตัวไหนที่ปอยชอบสุด
อ๋อไว้ทีหลังไว้ทีหลังเสื้อวงเสื้อวง
น้ำเงินแถบขาวสวยนะคะน้ำเงินแถบขาวโอ้ยคนนี้คือแบบรู้ใจไปมาก
นี่อ่ะเอานี้ไปเลยญี่ปุ่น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 
อันนี้เป็นเสื้อที่ปอยชอบมาก ไม่ใช่อันนี้ขอเล่าประวัติก่อนแล้วกันนะ
อ่ะเมียประวัติอะไร
ทุกคนทุกคนปอยว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักวงเพกาวอยู่แล้ว
เอ้ยโอ้โหเอาของพี่พี่พี่ติ๊ก
อ่ะ ได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุม
เธอข้างเดียวที่ตรงนี้
นี้อ่ะพอแล้ว
ก็พอแล้ว
อันนี้คือเสื้อวงเพกาวนะครับทุกคนนะเป็นเสื้อแท้แน่นอนเพราะปอยซื้อจากงาน
เออ
Cat Expo
ใช่ของพี่เพกาของพี่ติ๊ก
ตั้งแต่ ตั้งแต่สามปีที่แล้วได้แล้วใช่พี่ติ๊กเพกาวนะครับทุกคน
ของพี่ติ๊กของพี่ติ๊ก ไซส์อะไร
ไซส์ L นะครับทุกคนนะของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนปอยซื้อจากงานเลย
เออไซส์ L
มีลายหลังด้วย ใครสาวกเพกาวห้ามพลาดนะครับทุกคนจริงๆใช่
นี่ เป็นเพกาวญี่ปุ่นนะทุกคน เพกาวสี่ร้อยมีคนให้สี่ร้อย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาปากสี่ร้อยโอ้โหนี่เขาเริ่มเองเนี่ย
อ่ะถ้างั้นนี้พี่ๆเขาเริ่มให้แล้วนะ
คนพี่พี่สองสองจุดสองเมื่อเช้าผมก็จำหน่ายนะไม่มาดูเลยนะ
ตำหนิไม่มีนะครับทุกคนมีตำหนิไม่มี
มีคนประมงแล้วสี่ร้อยห้าสิบพี่โซเฟียสี่ร้อยห้าสิบ
โอเค ขอบคุณนะครับพี่โซเฟียนี่นะครับเพลกาวเพกราวนี่ให้ดูป้ายคอปั๊มยังเต็ม
ห้าร้อยห้าร้อย
เฮ้ยห้าร้อยแล้ว
ตกใจอะไรอ่ะ
คนมันไม่เคยอ่ะให้หน่อยสินี่นะครับทุกคนนะปั๊มแน่นหมดเลยไม่มีตรงไหนที่ที่แบบว่าชำรุดหรือว่าหลุดมาเลย มีได้นิดนึง ได้นิดเดียวก็ไม่เป็นไรตัดได้นะครับห้าร้อยห้าสิบพี่
อ่ะพี่แรนดอมพี่ฉิกฉิกเมื่อเช้าก็มา
อ๋อขอบคุณนะครับ
อุดหนุนพี่มาเมื่อเช้า
อ่าตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบพี่แรนดอมชิคๆนะครับ
ใช่ พี่แรนดอมฉิกฉิกขอบคุณด้วยนะ
ขอบคุณนะครับคอแน่นทุกตัวฟอนต์ยังแน่นหมดเลย
นี่ไม่ใช่คอเสื้อนะคอนี่เลย
ไม่ไม่อันนี้เขาเรียกคอคน
อ๋อโอเค
แต่จริงว่าอยากถอดเสื้อแล้วพี่
เราร้อนเหรอ
ไม่มันไม่เหมาะกับปอยมันเป็น feel แบบ
หกร้อยมีคนให้หกร้อย้
เฮ ย
ตื่นเต้นตื่นเต้นหมูเด้ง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 เลย
หมูเด้งหมูเด้ง ขอบคุณนะครับสำหรับพี่ยี่สิบสองจุดยี่สิบสองหกร้อยนะครับตอนนี้
ของเพกาวเอ้ยแต่สวยนะตัวเนี้ยพี่ชอบอ่ะ
สวยไหมที่จริงอ่ะถ้าปอยใส่ได้ปอยจะไม่ขายเลยแต่คือปอยใส่ไม่ได้อะไรเงี้ยทุกคนมันมันเล็กแล้วไง
ปอยตัวมันสูงไง
แต่ปอยชอบเพลงเก่ามาก
นี่ นี่
ที่จริงมีวงพาวนะมีใครรู้จักวงพาวไหมครับทุกคน
โหเป็นวงในตำนานเลยนะ
อ่ะร้องเพลงนี้รู้จักใช่ไหม
ใช่
อ่ะลองร้องสักท่อน
เหตุไฉน เธอทำให้ฉันเจ็บช้ำเนาะ
ไม่รู้จักจริงแล้วเนี่ย นับเลยพี่บอกนับเลยหกร้อยแล้ว
อินใส่ดูหน่อยไม่ใส่ดูแล้ว
แต่พอพี่อินใส่ใส่แล้วแล้วแบบพอดีตัว
ร้อน
โอเค
ไม่ใส่หรอเขานับกันแล้วเนี่ยนับได้แล้วโอเค
โอเคนับไปแล้วโอเคโอเค พี่อะไรนะ
พี่สองสองจุดสอง
พี่สองสองจุดสองสองนับหนึ่งนะครับตอนนี้
อ่ะ
พี่สองสองจุดสองสองนับสองแล้วครับตอนนี้
ขอตื่นเต้นกว่านี้หน่อยแบบพี่สองสองครับ
โอเค พี่สองสองจุดสองสองนับ
เอาหรือยัง
นับ
คุณจะเอาหรือยัง
นับ
คุณบอกผมมา
นับ
คุณพูดมา
นับ
เฮ้ยนับสักทีสิอะไรวะ
นับสามครับเรียบร้อยจบที่หกร้อยนะครับทุกคนขอบคุณนะครับ
อ่ะเดี๋ยว cap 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 เดี๋ยว cap ก่อน
ให้ดูรอบนึงอ่ะแคปแคปก่อน
cap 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 ไหนวะอ่ะ cap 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 แล้วกดหนึ่งให้หน่อยครับ เหนื่อยวะ
เหนื่อยปะ
นี่จำหน่ายไปกี่ตัวเนี่ยสี่ห้าตัวเหนื่อยขนาดนี้
เพิ่งนับเป็นสี่ตัวเอง
ทำไมเหนื่อยขนาดนี้เนี่ยปวดหลังแล้วเนี่ยอ่ะปอยเลือกของปอยเองไป
อ่าโอเค ต่อไปให้ปอยคิดหรอเพราะว่าทุกคนน่าจะชอบตัวนี้
เออ
เพราะว่าทุกคนตัวนี้ก็มีประวัตินะ ตัวนี้ก็มีประวัติเหมือนกัน นี่ให้ดูขาวตัวนี้มันเป็นโทนสีขาวนะครับทุกคนนี่
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
น่ารักไหม
อันนี้ เอ็กซ์ แอล น่ารัก
อันนี้เป็นเสื้อเขาเรียกว่าเป็นเสื้อแบบแบบทำล้อเลียน get feel ไหม
พี่ครับส่งให้ใครก่อนอินทัชหรือแม่แก้มได้หมดครับส่งให้ผมก็ได้ผมแคปไปแล้วแล้วปอยมันอยู่กับอิน
ใช่ใช่ใช่ ใช่จ้ะ
อ่ะตัวนี้สีขาว
นี่นะอุ้ยพี่เพชรบอกสามร้อยแล้ว
เฮ้ยพี่แพทเอาพี่แพทเอาสามร้อยพี่แพทปักสามร้อย
พี่เพชร ตัวนี้เป็นเสื้อเขาเรียกว่าทำทำล้อเลียนที่จริงมันเป็น feel แบรนด์แบรนด์ Dior ถ้าถ้าตรงๆเลยนะ
อ่า
แต่ว่าเขาเรียกว่าทำแบบ custom อะไรเงี้ยทุกคนใช่ก็เปลี่ยนเป็นมี
Dior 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 สาม
K เพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยนี่หน้าหลัง
ไกลๆหน่อยสามร้อยห้าสิบจากพี่ My Name
นี่ครับทุกคนตอนนี้นะครับอยู่ที่สามร้อยห้าสิบจากพี่ My Name พี่โซฟายพี่ฝ้ายสี่ร้อยแล้วตอนนี้
แต่เสื้อพี่ทำไมเอาไปทิ้งข้างล่างอย่างเงี้ย
นี่
ใช่ละเอ้ยมีพี่โซเกียสี่ร้อยห้าสิบพี่โซเกียนี่ก็ก็เป็นอ่าลูกลูกค้าพี่อินเหมือนกันนะ
จริงเหรอ นี่ครับทุกคน เสื้อ Gildan นะครับทุกคนนะ Gildan แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะนี่ Gildan พรีเมียม
นี่ คิดเล่นพรีเมียมสี่ร้อยสิบถ้าทุกคนได้ของปอยไปผมจะบอกว่าคุ้มเพราะว่าเสื้อมันเป็นเสื้อแบรนด์
นี่นะครับทุกคนนะ
เสื้อแบรนด์แท้
สกรีนไม่หลุดไม่ลอก
สี่ร้อยห้าสิบพี่โซเกีย
เฮ้ยเขาชื่อโซเฟียน้องปอยอุ้ยพี่มัดหมี่ปะ
เป็นไง ไม่ใช่พี่เส้นหมี่
อ๋อพี่เส้นหมี่ห้าร้อยขอบคุณขอบคุณพี่เส้นหมี่นะครับสำหรับห้าร้อยตอนนี้นะครับ
นี่มีใครมากกว่าห้าร้อยไหมครับ
นี่ เราควรจับเวลาปะ
ก็เราก็แล้วแต่แล้วแต่ปอยเออแล้วแต่ปอยว่าดูว่ามีใครแบบเขาแบบ
เราก็เออแล้วแต่ feel เนาะโอเค ตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อยนะครับพี่เส้นหมี่นะจ๊ะทุกคนตอนนี้
เส้นหมี่ซอยสี่ชอบหกแล้วเราอะซอยสี่ ชอบกินหมี่
อืม
ซอยซอยอะไรซอยแปดเดี๋ยวนี้ไปไหนแล้วเอ้ยเดี๋ยวนี้ใจเย็น
คิดไม่ทันอ่ะตื้อเมื่อกี้มันตื้อตอนนี้หยุดอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบโอ้โห
ห้าร้อยห้าสิบโอ้โหใครครับเนี่ย ทำไมแอร์มันร้อนจัง
แต่ว่ามันมันไม่ได้แบบว่าใหญ่ขนาดนั้นทุกคนนะตัวเนี้ย โอ้ย นี่จ้ะ ตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับพี่ดิวดิวซัสนะครับตอนนี้ นี่
นี่เลยครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับ
อ่ะนับเลยไหม
เดี๋ยวนับเลยก็ได้อ่ะปล่อยนับเลย
เดี๋ยวมันนานเกินอ่ะโอเคนะครับนับหนึ่งนะครับสำหรับพี่ดิวห้าร้อยห้าสิบนะครับ
ใช่ครับ
นับสองนะครับสำหรับพี่ดิวนะครับ และนับสุดท้ายสำหรับพี่ดิวคนหล่อของเรานับสามนะครับเรียบร้อยจ้า
อ่ะกด เอฟเฟกต์เป็นแล้วว่ากดเอฟเฟกต์เป็น
เรียนรู้เรียนรู้
เรียนรู้อ่ะ cap cap cap
นี่นะครับพี่ดิวอาฝากแคปหน่อยนะครับ
พี่ดิว cap ถ้า cap แล้วกดหนึ่งให้หน่อย
อ่าโอเค
แต่พี่เลือกให้อีกตัวหนึ่งมาเลยมา อ่ะ เอาตัวนี้
อยากสนใจตัวไหนหรือว่าแบบว่าอยากดูตัวไหนเพิ่มบอกได้เลยนะครับทุกคนนะชี้บอกได้เลยนะเสื้อลายหน่อยครับอินเสื้อลายเสื้อลาย
อ่ะกดหนึ่งนี่ครับถ้ากดหนึ่งก็ส่งมาที่แอปบ้านเขียวที่นี่นะครับทุกคนแต่ขอว่าใคร cap ให้น้องแล้วทุกคนห้ามห้ามบิดนะเพราะว่าเมื่อเช้าตอนที่ผมจำหน่ายของผมเองอ่ะผมโดนบิดมาสี่ห้าคนเพราะว่าใช่
จริงเหรอ เขาทำไงอ่ะ
ก็ไม่ทำไงก็เขาไม่ทักมาก็เราก็ไม่อยากอยากบอกว่าคือเสียโอกาสคนที่เขาแบบอยากได้นะทุกคนเสียโอกาสคนอื่นเขานะครับ
อ๋อ อื ม มีคนบอกอยากดูกระเป๋าครับ
กระเป๋าไม่จำหน่าย
แต่ถ้าพี่สนใจก็อาจจะจ่ายไอ้จะอาจจะจำหน่ายก็ได้นะครับ
กล้าเหรอมันหลายตังค์นะ
ไม่เอาเลยอ่ะ
เออ
เออเก็บไว้ดีกว่า
แล้วจะเอาใช้อะไร
เออไม่มีอะไรใช้แล้วเนาะเก็บไว้ได้แหละ
อ่ะ นี่ครับเอาตัวนี้ตัวนี้น่ารักมากลองไปใส่
นี่ตัวนี้ถ้าใครติดตามใน
อะไร
น้ำตาลแอปน้ำตาลแอปแอปแอปกล้องแอป
แอปน้ำตาลคือแอปอะไร อ๋อแอปอจอครับพวกอจอ
เออแอปถ้าใครติดตามแอปอจอปอยจะเห็นปอยใส่ตอนตั้งแต่ซีรีส์ on เลยครับทุกคนเสื้อตัวนี้เพราะว่าปอยซื้อที่กองมาตัวนี้
ไซส์เอ็กซ์ แอล พี่แพทให้สองร้อยห้าสิบยังไม่ทันบอกราคาเลย
โอ้โห
อ่ะสามร้อยแม่แก้มสามร้อย
แม่แม่แก้มสามร้อย ตัวนี้อยู่กับปอยมานานน่าจะนานสุดๆเนี่ยถ้าในลาวนี่นะก็น่าจะนานมากเลยตัวนี้
เออ อืม แม่แก้มสวัสดีครับ
นี่นะครับแม่แก้มสวัสดีนะครับ
แม่แก้มสามร้อย
แม่แก้มสามร้อยตอนนี้อยู่ที่สามร้อยแล้วครับทุกคนนี่ ตัวนี้เป็นแบรนด์อะไรไม่รู้นะครับ M Studio น่าจะเป็น feel แบบแบรนด์แบบขายตาม เป็น feel แบบ ตามแบบเการ้านเกาหลีอะไรเงี้ยทุกคน get feel ไหม
เกาล้านเกาหลีเกาล้านนี่อะไรอ่ะ
ใช่ แล้วก็ร้านเกาหลีเสื้อผ้าเกาหลีอะไรเงี้ย M Studio นะครับตอนนี้พี่อู่จุ้งสามร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้
อ๋อ
พี่แพท
โชว์โชว์เสื้อด้วย
พี่แพทบอกพี่แพท
อกเท่าไหร่ เอ็กซ์ แอล ผมว่าน่าจะอกประมาณสี่สิบถึงห้าสิบ
ตัวนี้น่าจะใหญ่อยู่
สี่สิบห้า
ให้ปอยกะคร่าวๆสายตานะ
เออ
สี่สิบหกประมาณสี่สิบหกยาวน่าจะสามสิบน่าจะอกสี่หกยาวสามสิบนะครับทุกคนนะ
เออประมาณ เออ
กะคร่าวๆนะทุกคนนะไม่ชัวร์นะแต่ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ แม่แก้มตอนนี้หยุดอยู่ที่สามร้อยหกสิบนะครับขอบคุณแม่แก้มนะครับตอนนี้สามร้อยหกสิบบาทนะครับ อุ้ยพี่คนดูเยอะมาก
ฮะ
คนดูเยอะมาก ร้อยห้าสิบ
ใช่ใช่ใช่ จะตื่นเต้นอะไรก็พูดไปสิว่าคนดูเยอะมาก
โอ้โห เปลี่ยนพอเปลี่ยน TikTok แล้วคนดูเยอะเลยเนาะ ทำไม TikTok เรามันแบบไม่มีคุณภาพหรอ
เฮ้ยพี่อยากได้ตัวนี้ว่ะ
ตอนนี้อยู่อยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบบาทสี่ร้อยสามสิบบาทพี่บิสกิตนะครับทุกคนนี่
ตัวนี้ให้พี่ปะให้พี่เท่าไหร่
ให้ได้ให้ได้
เอาปะ
อ่ะเดี๋ยวได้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 
ขอนะ
อ่ะให้ตัวนี้พี่แล้วกันเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนตอนนี้อยู่ที่สี่ร้อยสามสิบนะครับทุกคนตอนอีกแป๊บนึงปอยจะนับแล้วนะครับทุกคนนะเดี๋ยวมันนานเกินนะจ๊ะโอเคไหม
อ่ะแต่อ่ะอ่ะประมูลประมูลกันประมูลกัน ประมูล
นี่นะครับทุกคนเสื้อเอาสีดำ oversize มาหน่อยครับ มีไปแล้วนะครับตัวหนึ่งสีดำพี่อินเอาไปแล้วตัวหนึ่งเรียบร้อยแล้ว นี่อ่ะขออนุญาตโอ้ สี่ร้อยสี่สิบบาทแม่แก้มไม่ยอม
ไหนแม่แก้มเขาอยากได้
แม่แก้มไม่ยอมแสดงว่าแม่แก้มอยากได้จริง
ใช่
อ่ะถ้างั้นขออนุญาตนับแล้วกันนะครับทุกคนนะแม่แก้มสี่ร้อยสี่สิบนับหนึ่งนะครับมีคาร์ดิแกนไหมครับคาร์ดิแกนไม่มีเป็น feel แบบแบบเสื้อแบบเห็นไหมซ้ายมือสุดอะทุกคนเป็น feel แบบเสื้อญี่ปุ่นอะซูกาจันอะทุกคนเคยได้ยินไหมซูกาจัน
ไม่เอาเลย
เคยได้ยินไหมซูกาจันเขาเรียกว่าอะไรนะ
คือตัวนี้ดีกว่า
ที่เป็นเสื้อคลุมอะ get ไหม
เออเอา
โอ้ตอนนี้พี่บิสกิตสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทอุ้ยตัวนี้เขาไม่ยอมจริงๆอะสี่ร้อยแปดสิบ
โอ้ ตื่นตื่นเต้นตื่นเต้นคนนี้ โอ้ย คนดูต้องร้อยหกสิบสี่คนนะ
สี่ร้อยแปดสิบนะครับสำหรับแม่แก้มตัวนี้คือไม่ยอมจริงๆเนาะแม่แก้มจะเอาให้ได้
เออ
อ่ะ ยังไงดียังไงดีดูเดือดดูเดือดจริงครับเสื้อตัวนี้
นับ
แต่ถ้าใครที่แบบว่าดูดูซีรีส์เราเนาะก็จะเห็นตัวนี้บ่อยเพราะป้อยใส่บ่อยสมัยก่อน
เฮ้ยทำไมตัวนี้มันขาดอ่ะมันเป็นนี้หรอ
มันเป็น feel แบบเซอร์ๆไงพี่
ขาดจริงป่ะ
หนูกัด
โอ้โห เฮ้ยแต่อยากได้ตัวนี้ขอเอาตัวนี้ดีกว่า
อ่ะขออนุญาตนับแล้วกันนะครับแม่แก้มสี่ร้อยแปดสิบนับหนึ่งนะครับทุกคน
พี่ไม่เอาไอ้นั่นละพี่เอาตัวนี้
โอเคแม่แก้มสี่โอ้ยยังไม่หยุดอีกอ่ะพี่บิสกิตสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับตอนนี้
เออพี่บิทกิเขาอยากได้จริงนะเนี่ย
เอาละดูเดือดมากสองคนตอนนี้ระหว่างศึกระหว่างแม่แก้มกับพี่บิสกิตนะครับตอนนี้นี่
อ่าแฮปปี้แฮปปี้นี่มาเจ้าของของจริงนะ
ห้าร้อยเก้าบาทแม่แก้มบอกไม่ยอมมาสิมาสิบิสกิตเธอมาฉันสู้
เออ
ตอนนี้นะครับแม่แก้มห้าร้อยเก้าแล้วนะครับมาเราอยู่กับเสื้อตัวนี้มาจะสิบนาทีแล้วตอนนี้
ทุกคนเดี๋ยวผมขอไปช้อปปิ้งของไอ้ปอยก่อน
ลอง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  จะสิบนาทีแล้วนะครับทุกคนสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับหยุดอยู่ที่ห้าร้อยเก้าขออนุญาตนับเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะ
เออ
หนึ่งสองสามห้าร้อยเก้านับหนึ่ง
เออ
ห้าร้อยเก้านับสอง
สอง
เฮ้ยพี่บิกิตเอาจริงหรอนิดนึงนะ อืม
เฮ้ย อะไร
ห้าร้อยเก้านับ โอ้ยพี่ยังไม่เชื่อ
อะไรวะเป็นอะไรวะ
พี่บิกิตตอนนี้นะครับห้าร้อยสามสิบเอาแล้วไม่หยุด
โอเค ห้าร้อยสามสิบนับหนึ่งนะครับ
ยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่หยุดอ่ะ
ห้าร้อยสามสิบนับหนึ่ง
ห้าร้อยสามสิบนับหนึ่งแล้วครับทุกคนตอนนี้
ครับผม ถังแก๊สน่ารักมากอ่ะมีถังแก๊สอ่ะถังแก๊สเป็นเจ้าของนะฮะ
อ่า สามตัวเลยเหยียบกล่องมันหมดแล้ว
เออ
ห้าร้อยสามสิบนับสองนะครับ
นับเสร็จกี่โมงอ่ะนับเลย
ห้าร้อยสามสิบนับสามโอเค
โอเค
ตบมือขอบคุณพี่วิกิตนะครับฝากแชทด้วยนะครับพี่
ขอบคุณครับ โอเค แคปด้วยครับ ใช้มือถือไม่เป็นนะเราเนี่ย
อ๋อโอเค อันนี้
ทำไมดูสนุกจังสนุกสนุก
เรียบร้อยขอบคุณนะคะ
สนุกมากอ่ะเดี๋ยวพี่เลือกตัวอีกตัวหนึ่งให้
ได้
เมื่อกี้พี่เอาตัวเอ๊ะตัวนี้ อันนี้ของแท้ปะ
แพ้
อันนี้ของแท้ซื้อมาเท่าไหร่
ประมูลมา เก้าร้อยมั้ง
เก้าร้อย
ประมาณเก้าร้อย
ทุกคนตัวเนี้ยผมตอนแรกผมอยากได้
ประมาณเก้าร้อยครับทุกคน
ลูกลูกสุขจังหล่อแม่งเอามาอะไรอะเอามาให้ลูกชายฉันเถอะอ่ะตัวเนี้ยผมชอบมากเมื่อกี้ผมลองใส่ผมอยากได้ไนกี้แท้นะครับ
อะไรนะ ลองแล้ว
ดูด้านหลังโคตรเท่
สวยมากทุกคนแต่ปอยใส่ไม่ได้
ไนกี้สวยมาก แต่ปล่อยเป็นตัวอันนี้มันไซส์ L นะครับทุกคน
ใช่มันเล็กมากทุกคน แต่ว่าสำหรับทุกคนน่ะน่าจะพอดี
เอ้ยมันไซส์เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล แต่แบบมันมัน
เป็นใน เอ็กซ์ แอล แบบไซส์ผู้หญิงอะ
ไม่ใช่ oversize อ่ะ
เออ
ใช่
ตัวนี้สวยดี
อืม
สามร้อย มีคนปักให้ สามร้อยแล้ว
เอาเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้สามร้อย
ไนกี้สวยนะของแท้อันเนี้ย
ลายหน้าหลัง แต่ปอยอะคือคืออันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวเราบอกแล้วกันนะปอย
สี่ร้อยเซฟ อันนี้เพื่อนพี่เอง
เอาหรอพี่เซฟสวัสดีครับ แต่อยากจะบอกว่าปอยไม่ไม่รู้ว่าเป็นของแท้จริงก็บอกว่าปอยประมูลมาเหมือนกัน
เซฟ
ในกลุ่ม street
กลุ่ม street หกร้อยมีคนให้พี่พี่โอ้ยโอ้โหพี่บองคอกนี่ของแท้นะในเดี๋ยวขอดูก่อนพี่ดูได้
อืม แต่คือปอยก็คิดว่าของแท้
กลุ่ม street ปอยซื้อมาเท่าไหร่
เก้าร้อยพันหนึ่งจำไม่ได้นานแล้วอะพี่มันนานมากแล้วเว้ย
เออ ให้พี่เขาไป อ่ะ พี่โจหกร้อย
โอ้โห
เฮ้ยแต่อันนี้สวยนะลิเท่ดีว่ะอยากได้ว่ะ
อินปอยต้องใส่แล้ว ถอดใส่เลยจริงๆต้องถอดใส่แล้วล่ะ
<laughs> ไม่ถอดแล้ว
โอ้ขอบคุณพี่โจณัฐพัฒน์ด้วยนะครับ ตอนนี้หยุดอยู่ที่หกร้อยนะครับ
พี่โจนี่ก็เป็นลูกค้าพี่เหมือนกันคนหนึ่งใช่
เอาหรอออกมาดูพี่บ่อยใช่ไหม
ใช่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับห้องพี่อุ้ยไม่คนดูห้องพี่เยอะจังอะ
ของพี่พี่บอกแล้วว่า ตอนเช้าเนี่ยไปถ่ายงาน ตอนคืนเป็นพ่อค้า
อืม อุ้ยทุกคนดูเยอะมากเลยอะ แบ่ง
แล้วพ่อค้าว่า
แบ่งใจมาให้ปอยได้นะครับทุกคนนะวันหลังก็โอ๊ย
เออหกร้อยห้าสิบ ตื่นเต้นอะไรวะ นึกว่าเชียร์บอล
มันตกใจมันตกใจมันตกใจตอนนี้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะครับพี่แพทนะครับ
เย้ เออสุขจันทร์สุขจันทร์สวัสดีครับ
อ๋อสุกจันทร์ใช่ไหมสุกจันทร์ตัวนี้
อ๋อ อ๋อ อันนี้เหรอ
นี่ตัวนี้ก็สวยตัวนี้แต่ว่าปอยใส่ไม่ได้แล้ว
เออแต่ตัวเล็ก
อันนี้เป็นลายหน้าหลังกันอ๋อโอเค
เดี๋ยวสิเอาตัวนี้ก่อนสิ จะเสร็จกี่โมงเนี่ย ไม่เสร็จสักที
อ่ะต่ออันนี้ก่อน
อ่ะไปยื่นให้ลูกค้าพี่ๆเขาหน่อย
อันนี้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวขอนับเลยแล้วกันน่าจะนานแล้วตัวนี้
เออ
หกร้อยห้าสิบนับหนึ่งนะครับสำหรับพี่แพทวังนะครับ หกร้อยห้าสิบนับสอง
ตัวนี้ limited นะทุกคนสวยดี
หกร้อยห้าสิบนับ สามครับ
อ่ะให้พี่แพทพี่แพทแคปไปหน่อย
เย้
ห้ามพูดว่า ปั๊มปั๊มห้ามพูดว่าปนูนรู้เปล่าต้องพูดว่าปม
ปนูน ปม
ปม
ประมงอะ
ปมงก็อาจจะแบบมีศัพท์เป็นไทยๆหน่อยแต่ถ้าปมก็จะเท่นิดนึง
อ๋อเอาปมใช่ไหมโอเคอ่ะอันนี้เรียบร้อยนะครับสำหรับพี่แพท
โอเคปมดีกว่า แคปให้หน่อยพี่แพทแคปให้หน่อย
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวจะโดนปิดกั้นเพราะว่าของของ ปอยก็โดนปิดกั้นไปแล้วเอ้ยตัวอย่าเพิ่งตัวนั้น limited เอาไว้ก่อนต้องยึดก่อนไม่เอา
โอเคโอเค ก็เห็นพี่เขาถามไงพี่เขาบอกว่าลูกชายน่าจะชอบใช่ไหมครับพี่
เออถ้า ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเอาตัวนี้ให้พี่เขาก่อนอ่ะ
พี่อินทำโทษน้องปล่อยไปแล้วนะน้ำเงินมาน้ำเงิน
เฮ้ยแต่ตัวนี้อยากได้เองเลยว่ะเท่าไหร่วะ
ตัวนี้
ขอใส่หน่อยดิ
ตัวนี้เหมือนจะเป็นอันแบน
ไม่ เดี๋ยวผมขอใส่กัน
อันนี้ก็ไซส์ใหญ่เหมือนกันทุกคน
เฮ้ยนี่น่ารักว่ะ
น่ารักว่าเฮ้ย
ขอได้ไหม อยากได้อ่ะขอเองดีกว่า ไม่เอาเลยครับ
มีคนเปิดไปแล้วสองร้อยนะ
อ่าให้พี่เขาไป
สองร้อยมาแล้วตอนนี้ แต่ตัวนี้น่าจะเป็น unbrand นะครับทุกคนนะเป็น feel แบบแบรนด์ทำเองอะไรเงี้ยน่าจะใช่
เป็น high fashion ตัวนี้เปิดที่สองร้อยนะครับ
โฮรา
อันนี้ไซส์อะไรอ่ะ
น่าจะ เอ็กซ์ แอล เนี่ยครับ
เฮ้ยคนดูร้อยเก้าสิบสี่คนน่ะ
อ่ะตื่นเต้นไหมล่ะ
ตื่นเต้นดีโอ้ยอย่าทำแบบนั้นโอ้ยบอยทำอะไรโอ้ย
ไม่ไม่ทำอะไรเลย
บอย
เอาก้มลงสิมองไม่เห็นเอ้ยทำอะไรเดี๋ยวก็โดนแบนหรอกมองไฟไม่เห็นหรอพี่
บอยทำอะไรพี่วะ
น่าจะเอ็กซ์
เฮ้ย
แอล ทุกคนเพราะว่าน่าจะ เอ็กซ์ แอล แต่มันไม่มีเขียนไซส์อ่ะ น่าจะ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล เอาตีเป็น เอ็กซ์ แอล แล้วกันนะทุกคนนะ
แต่พี่ว่าน่าจะเป็น L มากกว่า
หรอ
ใช่พี่ใส่แล้วรู้สึกเหมือน L มากกว่า
อ่าหน้าก็ L L ก็ L
สองร้อยครับทุกคนนี้
ตอนนี้หยุดอยู่ที่น้อง
พี่พราวน้องน้องปาวาว
เปาเปาเว้า
ปาวาว
พี่เปาเว้าใช่ไหม
ปาวาวปาวาว
กาเว้าหรือเปล่า
สองร้อยสิบลิตา
อ๋อวิคนดูสองร้อย
คนดูสองร้อยเนี่ยโหเยอะมากไม่รู้เหมือนกันตื่นเต้นเหมือนกันก็ไม่เคย
ทำไมคนดูเยอะจังอะ ทำไม มาจากไหนกันครับเนี่ย
ไลฟ์เองก็ไม่เคยคนดูเยอะขนาดนี้
เอาจริงเหรอแสดงว่าเราต้องคู่กันแล้วล่ะพี่
เฮ้ย
โฮราโฮรารับหมื่นตัว
อะไรวะ รับหมื่นหนึ่งตัวโอ้โหรับหมื่นตัวเลยมีหนึ่ง
โอ้ย นึกว่าหมื่นหนึ่ง เปลี่ยนหน่วยได้ไหมตะกี้สองร้อยแปดสิบตอนนี้เอ้ยตะกี้มันเห็นพี่ใครนะ
รับหมื่นตัวโอ้โห นึกว่าหมื่นหนึ่ง
สองร้อยแปดโอ้ยมี
สามร้อยพี่โซพี่พี่ฝ้าย
พี่ฝ้ายพี่ฝ้าย โซโซฝ้ายสามร้อยพี่โซฝ้ายสามร้อยตอนนี้
โซฝ้ายสามร้อย
เรือผีไม่ผีแล้วตอนเนี้ย พี่วีไลอ๋อพี่วีไลพรสวัสดีครับ
พี่วรพรสวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่อยู่ที่พี่ โซฝ้าย
ตอนนี้ตัวนี้นะครับพี่อูจุง อ่าพี่โซเฟียเขาชื่อโซเฟียโซฟายอะไรวะ
โซเฟีย ก็ก็
ฮะ
เอฟ เอ ไอ อ่านว่าอะไร
เอ่อ เฟีย
ไม่ไม่
ฝ้าย พี่โซเฟียสามร้อยนะครับตัวนี้
อ่ะนับเลยแล้วกันเนาะ
อ่านับไปสามร้อยห้าสิบ
นะอุ้ยละมาสิบ
โอ้
พี่ดิว
เหมือนเชียร์มวยเลยนะแบบ
พี่ดิว
สามร้อยห้าสิบอะอะไรเงี้ย
ผีทีโอ้ยพี่โซเฟียมาสี่ร้อย
เมื่อกี้เขาบอก